สวัสดีครับ มาจากกลุ่มโปรเจกต์ สองจุดสองหนึ่ง นะครับ กลุ่มเราทำเป็นเครื่องยิงลูกแก้วด้วยพื้นลาดเอียงครับ โดยจะมี Input เป็นระยะทางจากอัลตราโซนิกครับ เพื่อไปคำนวณว่าระยะทางเท่านี้ต้องใช้มุมยิงเท่าไหร่ครับ โดย Input จากอัลตราโซนิกนะครับ ก็ต้องมีของแข็งเรียบๆนะครับ เป็นตัว mark ตำแหน่งเพื่อให้อัลตราโซนิกสามารถวัดค่าได้อย่างแม่นยำครับ แล้วก็จะรับค่าระยะทางมาคำนวณเป็นมุมนะครับ โดยเราใช้เป็น Stepping Motor ครับ เพื่อการหมุนที่แม่นยำ และอันนี้นะครับคือระยะทางที่วิ่งอยู่ที่เราวัดมาจากอัลตราโซนิกครับ สาธิตการยิงนะครับ โดยโปรเจกต์นี้นะครับ จะใช้เรื่องพลังงานครับ ที่เป็นพลังงานที่ตกลงฝืดกับแรงเสียดทานของพื้นผิวครับ แล้วก็จะสาธิตเรื่องโมเมนตัมด้วยครับ เป็นการชนแบบยืดหยุ่นโดยใช้วัตถุมวลเท่าๆกันส่งแรงให้กันครับ เดี๋ยวจะลอง demo ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
สามสองอะไรนะ